สวัสดีครับ ผมพลากรเพิ่มพลเองนะครับ ผมเป็นผู้นำสูงสุดของทีม NINE iNFINITY GROUP วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมหลังจากที่ได้รับในส่วนของเว็บไซต์ส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ขยายสายงานของตัวเองเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะนำไปโฆษณาทำการตลาดที่ไหนนะครับ ผมก็ Facebook นะครับเป็นแอปพลิเคชันหรือเป็นโปรแกรมนะครับผมที่เพื่อนๆหลายๆท่านก็อาจจะรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้เครื่องมือตรงนั้นนะครับผมในการทำการโฆษณาก็ได้นะครับ ผมจะบอกว่ามันจะมีวิธีในส่วนของการโฆษณาผ่าน Facebook อีกช่องทางหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีกันนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ผมจะสามารถโปรโมทเว็บไซต์ส่วนตัวตรงนั้น แล้วก็ดึงให้กับ ผู้มุ่งหวังหรือ prospect ของเราเข้ามาอยู่ใน ระบบอัจฉริยะนะครับผมแล้วก็ให้เขาศึกษาในระบบนะครับผมแล้วก็ทำตามระบบนะครับหลังจากที่เพื่อนๆจะไปโพสต์ตามเว็บบอร์ดเว็บหางานหรือห้องหรือกลุ่มต่างๆเกี่ยวกับการหางานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถทำในส่วนของการโฆษณาผ่าน Facebook ได้อีกทางช่องทางหนึ่งด้วยนะครับผมยังไงนะครับ ก็ขั้นแรกเพื่อนๆก็เข้าไปที่หน้า Facebook ของตัวเองนะครับผมก็ล็อกอินนะครับผมให้เป็นหน้า Facebook ของตัวเองขึ้นมาก่อน นะครับ เป็นโปรไฟล์ของตัวเองนั่นแหละนะครับ แล้วก็ ใช้ในส่วนของเว็บไซต์ที่เพื่อนๆได้แล้วนะครับผม เป็น www.9infinity8.com นะครับผม slash ชื่อของตัวเองที่เข้าไป setting ในส่วนของระบบนักธุรกิจนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเข้ามาในส่วนของหน้าหลักนะครับล็อกอิน Facebook เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูหน้าหลักนะครับผมหาตรงเมนูที่เขียนว่าทางลัดโฆษณานะครับผมก็เข้ามาที่โฆษณาแล้วก็เขียนคำว่าสร้างโฆษณา นะครับ เขียนคำว่าสร้างโฆษณา หลังจากนั้นนะครับผม Facebook ก็จะถามเราว่าเราต้องการเลือกโฆษณาแบบไหนนะครับ เป็นโฆษณาลักษณะของการโปรโมทโพสต์นะครับผมหรือโปรโมทเพจนะครับผมหรือว่าส่งผู้คนไปยังเว็บไซต์ของคุณนะครับหรือเพิ่มจำนวน conversion นะครับผมหรือเพิ่มจำนวนการติดตั้งแอปพลิเคชันของเรา หรือมีการส่วนร่วมในแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนผู้คนเข้าร่วมกิจกรรมนะครับหรือว่าเพิ่มจำนวนการรับชมวิดีโอนะครับผมในส่วนของตรงนี้เราจะเลือกนะครับผมเป็นการส่งผู้คนไปยังเว็บไซต์ของเรานะครับเราก็พิมพ์ไปเลยเว็บไซต์ที่เราได้เข้าไปเซตในส่วนของเว็บไซต์อัจฉริยะเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็จะมีเว็บไซต์ส่วนตัวที่ผม ให้ทุกคนเข้าไปตั้งนะครับผมในส่วนของชื่อเว็บไซต์ ทุกคนจะขึ้นต้นด้วย www 9 infinity นะครับผม8หรือ 9 infinity groups นะครับผม com/ceo ของผมนะครับ ก็หลาย ๆ ท่านนะครับผมก็จะมีชื่อเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่าเป็นการที่ใช้เป็นชื่อแคมเปญนี้นะครับผมหรือชื่อ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นแคมเปญ www.9infinity8.com/ ชื่อของตัวเอง เป็นแคมเปญที่เกี่ยวกับการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ทีนี้ขั้นตอนที่2นะครับผม Facebook ก็จะถามคุณว่านะครับคุณต้องการให้โฆษณาของคุณเข้าถึงบุคคลกลุ่มไหนบ้างที่เป็น prospect ของคุณนะครับก็เอาเฉพาะประเทศไทยก่อนละกันเนาะนะครับอนาคตค่อยเพิ่มนะครับในส่วนของกลุ่มอายุที่จะให้ Facebook พาคุณนะครับผมพากลุ่ม prospect เหล่านั้นเข้าถึงเนี่ยอายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ เป็นการลงทะเบียนของแอปพลิเคชันนะครับซึ่งยังไม่เปิดให้เด็กที่อายุต่ำกว่า 20 ปีนะครับลงทะเบียนแล้วก็ใช้ทำธุรกิจนะครับก็ใช้ตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปก่อนละกันนะครับ ในกลุ่ม 2 ตรงนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็น Gen Y นะครับน่าจะไม่เกินสัก 35 นะครับแต่ผมเลือกเป็น 39 แล้วกันนะครับเอาเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับเป็นภาษานี้ก็เน้นให้เป็นภาษาไทยก่อนละกันเพราะว่าตอนนี้ยังเปิดให้ลงทะเบียนเฉพาะแอปพลิเคชัน iPoint ยังเปิดให้ลงทะเบียนเฉพาะของคนไทยนะครับโอเคใส่ภาษาไทยไปก่อนเนาะนะครับแล้วก็ความสนใจนะครับคุณ prospect ของเราเนี่ยเขาสนใจเรื่องอะไรบ้างนะครับก็ให้เขาสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์ละกันนะครับมันก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับหรือว่ามือถือ นะครับโทรศัพท์มือถือนะครับผมหรือว่าแอปพลิเคชัน นะครับผม เป็นตัวที่จะกรองคนที่เขาจะ เข้ามาในส่วนของตัวโพสต์นะครับว่าเขาชอบสนใจในระบบอะไรบ้าง Facebook มันก็จะกรองมานะครับว่าคนเหล่านั้นที่จะเข้ามาเสพข้อมูลของเราเนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มคนประเภทไหนนะครับผมก็ให้สนใจในสมาร์ทโฟนนะครับทุกอย่างที่มันเกี่ยวกันนะครับผมเป็น iOS นะครับผมเป็น iOS App Store นะครับผมเป็น iOS App Store นะครับผมแล้วก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะครับผม แอปพลิเคชัน ไม่มีไม่เป็นไรครับก็เกี่ยวกับการหางานก็ได้นะครับผม เว็บหางานพาร์ทไทม์นะครับผมหรือว่ารายได้เสริม นะครับผมหรืออาชีพเสริมนะครับ เป็นการแท็กนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผม งานพิเศษ ไม่เจอไม่เป็นไรนะครับมันก็จะ งานอดิเรก งาน นะครับงานแต่งงานงานอะไรไม่มีโอเคไม่เป็นไรนะครับเป็นงานอดิเรกนะครับแต่ว่าเป็นอาชีพละกันเนาะเป็นเว็บหางานหรือว่าอะไรนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะของที่เขาจะคัดกลุ่ม prospect ให้เข้าถึง ในส่วนของโพสต์เรานะครับพฤติกรรมก็คือ ผู้ใช้อุปกรณ์มือถือนะครับผม แล้วก็สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนะครับ แล้วแต่นะครับค้นหาพฤติกรรมก็คือ หารายได้นะครับ หางาน นะครับ อาชีพเสริม ตรงนี้มันก็จะเป็นกลุ่ม prospect ที่เราจะเข้าไปหาเขานะครับผม พฤติกรรมนะครับผมก็ขยัน ไม่เจอนะครับไม่เป็นไรนะครับก็การเชื่อมต่อนี้เชื่อมต่อทั้งหมดนะครับผมแล้ว Facebook ก็จะรายละเอียดตรงนี้นะครับกำหนดกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับก็คือทำเลที่ตั้งประเทศไทยความสนใจในคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ Android Smartphone App Store นะครับหรือเว็บหางานพิเศษนะครับพฤติกรรมก็คือชอบเล่นสมาร์ทโฟนกับแท็บเล็ตนะครับผมก็อายุ 29-39 ปีภาษาไทยการจัดตำแหน่งเรียงวางก็คือวางฟีดคอลัมน์ของข่าวไว้บนด้านขวาของคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปแล้วก็บนมือถือเนี่ยแอปพลิเคชันของบุคคลที่ 3 การเข้าถึงเนี่ย Facebook เขาก็จะประมวลมาให้เรียบร้อยแล้วว่าคนที่จะเห็นโพสต์ของเราเนี่ยมีประมาณ11 ล้าน 8 แสนคนทั่วประเทศนะครับก็เขาจะถามนะครับว่าคุณต้องการใช้งบประมาณต่อวันเนี่ยเป็นวันละประมาณเท่าไหร่นะครับผมเราก็กำหนดไปประมาณวันละ150 บาทนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับใช้งานชุดโฆษณาของฉันอย่างต่อเนื่องโดยเริ่มตั้งแต่วันนี้ถูกต้องครับนะครับการเข้าถึงโดยประมาณต่อวันนะครับก็อยู่ที่7ถึง19 คนต่อวันค่านี้เป็นเพียงค่าประมาณเท่านั้นนะครับ Facebook ก็จะบอกนะครับว่าโอเคตรงนี้เป็น TS ประเทศไทยนะครับชื่อชุดโฆษณาที่เราจะเริ่มโฆษณาชุดนี้นะครับผมก็เอาเป็นคำสั้นๆนะครับชื่อแคมเปญนะครับว่าเราต้องการให้มันเป็นแบบไหนนะครับหรือว่าต้องการให้มันเป็นคำแบบไหนที่เราจะเข้าใจในส่วนของวิธีการเข้ามาใช้บริการได้ง่ายขึ้นนะครับมันสั่งเปิดกับสั่งปิดโฆษณาได้นะครับแล้วเขาก็ถามเรื่องขั้นตอนที่3เนี่ยนะครับเวลาสร้างโฆษณาเนี่ยให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะใช้นะครับว่าจะเป็นรูปภาพแบบไหนกันนะครับก็เข้ามาดูนะครับถ้ามันไม่มีนะครับเราก็สามารถ Upload นะครับหรือเรียกดูคลังภาพนะครับคลังภาพตรงนี้นะครับก็สามารถ Upload ขึ้นมาก็ได้ นะครับ Upload รูปภาพขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ Facebook ก็จะ Upload ขึ้นไปนะครับ กดเรียบร้อยนะครับ นะครับผมหลังจากที่เราได้เลือกในส่วนของรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรูปภาพที่ทำให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเห็นแล้วอยากคลิกอะนะครับผมก็ตรงนี้นะครับผมก็สามารถเลือกได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหัวข้อเรื่องนะครับผมก็ ให้ใส่หัวข้อเรื่องไปก็เป็นหัวข้อเรื่องที่อ่านแล้ว นะครับผมมีความรู้สึกว่าอยากคลิกนะครับผม นะครับ ก็ให้ใส่หัวข้อเรื่องไปนะครับผมว่ามันเป็นหัวข้ออะไร นะครับ นะครับผมหลังจากที่ใส่หัวข้อเรื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตรงนี้นะครับผม Facebook ก็จะเข้าไปพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับว่าโฆษณาของเรานั้นผ่านไหม นะครับผมก็หลังจากที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถนะครับผมส่ง ให้มัน pre-approve ให้ได้เลยนะครับ <coughs> นะครับก็กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าที่จะให้คนที่อ่าน นะครับในส่วนของแคมเปญตรงนี้หรือว่าโฆษณาตรงนี้นะครับผมคลิกปุ๊บแล้วมันจะลิงก์เข้าไปที่เว็บไหนนะครับในส่วนของตรงนี้คือจะเป็นเว็บที่เราลงทะเบียนไว้ครั้งแรกนะครับผมแล้วก็เป็นเว็บขยายสายงานขององค์กรที่ผมจัดเตรียมไว้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้ามาทำตามขั้นตอนแล้วก็สเต็ปต่างๆนะครับ เขาไม่ให้ใช้รูปการ์ตูนนะครับ เราต้องเอาออก เพียงเท่านี้นะครับผมเพื่อนๆก็จะสามารถสร้างโฆษณาของท่านเองนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบนะครับผมก็สามารถตรวจสอบได้นะครับก็ Facebook กำลังตรวจสอบอยู่ว่าโฆษณาของเราผ่านไหมนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถมาเช็คได้ว่างบการโฆษณาของวันนี้นะครับผมเป็นการโฆษณาที่จะทำให้คนคลิกเข้ามาในเว็บไซต์ของเราก็กรอกชื่อเข้ามาแล้วก็เราสามารถ follow แล้วก็สามารถทำให้เขาดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะครับงบประมาณต่อวันวันที่เท่าไหร่นะครับต้นทุนเท่าไหร่เข้าถึงจำนวนคนที่เข้าถึงมาเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ค่าใช้จ่ายในวันนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเท่าไหร่วันเริ่มต้นวันสิ้นสุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะปิดในส่วนของแคมเปญโฆษณาก็ปิดตรงนี้ นะครับผม รายจ่ายในส่วนของตรงนี้มันก็จะตัดผ่านบัตรเครดิตนะครับตรงนี้ก็ เมื่อกี้นี้ที่เรากำหนดงบประมาณต่อวันตรงนี้นะครับผมมันก็จะทำให้เราสามารถแก้ไขได้ตลอดเวลานะครับว่าวันนี้จะเอางบเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมในส่วนของการกำหนด prospect ตรงนั้นนะครับมันก็จะบอกโดยประมาณว่าต่อวันเนี่ยถ้าใช้งบประมาณวันละประมาณ198 บาทเนี่ยคนที่เข้าถึงเว็บเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 10-25 คนในการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับเขาคลิกเข้ามาแล้วก็กรอกข้อมูลเข้ามาในเว็บไซต์เราเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 10-25 ตกเฉลี่ยประมาณคนละ 10-15 บาทในการทำการตลาดถือว่าค่อนข้างที่ยังพอรับได้อยู่นะครับเพราะว่าในส่วนของตรงนั้นถ้าเขาตัดสินใจทำธุรกิจกับเราผลประโยชน์มันก็ จะค่อนข้างมหาศาลแล้วก็ จะพูดว่ายังไงดีนะครับมันคุ้มค่ามหาศาลละกันนะครับเพราะว่าอีกอย่างคือธุรกิจเรามันเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่มันเป็นแอปพลิเคชันโหลดฟรีด้วยนะครับแล้วก็ สามารถ follow ให้เขาเข้ากับห้องประชุมออนไลน์หรือว่าห้องประชุมออนไลน์ที่เป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจที่มีทุกๆวันอาทิตย์นะครับผม2ทุ่มถึง4ทุ่มตรงนั้นเขาก็จะเห็นโอกาสทางธุรกิจของเราเองนะครับนี่คือวิธีการลงโฆษณาในส่วนของการทำโฆษณาผ่าน Facebook นะครับเป็นคนที่ดึงให้คนเข้ามาคลิกเว็บไซต์ของเรานะครับก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่แนะนำเพื่อนๆนะครับผมในส่วนของวิธีการนะครับสร้างโฆษณาอย่างง่ายๆนะครับไม่ยากเลยก็ทำตาม step ที่เขากำหนดมานะครับ มาที่เมนูทางลัดโฆษณานะครับล็อกอินเข้า Facebook เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สร้างโฆษณาเป็นการทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสร้างโฆษณาเขาจะถามว่าคุณต้องการแค่โฆษณาแบบไหนนะครับก็ส่งผู้คนไปยังเว็บไซต์ของเราใส่เว็บไซต์ที่เราต้องการนะครับคือเว็บไซต์ของเราเองหลังจากที่คุณลงทะเบียนเว็บไซต์โปรโมทขยายสายงานเข้าสู่ระบบอัจฉริยะเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาลิงก์ตรงนั้นมาใส่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับเขาจะบอกว่าขั้นตอนที่1คุณต้องใส่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยละขั้นตอนที่2เนี่ยคุณก็เลือกกลุ่มเป้าหมายกลุ่ม prospect นะครับใส่ข้อมูลลงไปตามนี้นะครับขั้นตอนที่3เนี่ยคุณต้องการ ให้มีงบประมาณค่าใช้จ่ายที่เราจะกำหนดต่อวันเท่าไหร่แล้วแต่คุณนะครับต่อวันหรือต่อค่าโฆษณาระยะยาวนะครับแล้วก็เลือกรูปภาพที่คุณคิดว่าเขาเห็นแล้วเขาต้องการคลิก เลยทันทีนะครับผมก็คลิกในส่วนของวิธีการดำเนินธุรกิจนะครับ ก็เขาเห็นแล้วเขาอยากทำธุรกิจด้วยก็คลิกนะครับเข้ามาก็จะเป็นเรื่องของรายงานผลรายได้หรือว่าจะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับผมเข้ามาแล้วระบบก็จะประมวลผลต่างๆให้คุณ preview ตรงนี้เหมือนที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วกดสั่งซื้อรอข้อมูลในส่วนของการตรวจสอบนะครับว่า Facebook จะอนุมัติให้โฆษณานี้ออกไปได้ไหมนะครับส่วนใหญ่ก็จะผ่านหมดนะครับเพราะเป็นรายได้ของเขาถ้ามันเป็นโฆษณาที่มันไม่ผิดกฎหมายก็พอแล้วเราก็มาดูที่หน้าหลักใหม่เหมือนเดิมนะครับผมมันก็จะขึ้นสถานะตรงนี้นะครับว่าวันนี้มีคนถูกสัปดาห์นี้มีคนเข้าถึงโพสต์แล้วกี่คนมีคนถูกใจเพจกี่คนนะครับแล้วก็มีคนที่คลิกจำนวนเว็บไซต์กี่คนรายงานจะอยู่ตรงนี้นะครับก็เรียบร้อยครับผมสำหรับวิธีการในส่วนของการที่ เราจะลงโฆษณาหรือว่าดึงผู้คนให้เข้ามาในสู่ระบบอัจฉริยะแล้วก็เข้าสู่ระบบห้องประชุมออนไลน์ได้อย่างไรนะครับผมก็สำหรับวันนี้วิธีการลงโฆษณาผ่าน Facebook ผมก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่สำหรับบทเรียนหน้าสำหรับบทนี้สวัสดีครับ นะครับก็ขอจบวิธี สำหรับวันนี้วิธีการโฆษณานะครับผมหรือว่าดึงผู้คนเข้าสู่การเปิดโอกาสทางธุรกิจหรือ OPP ออนไลน์ผ่านมือถือนะครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่สำหรับบทเรียนหน้านะครับผมก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์มาฝากเพื่อนๆกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ NINE iNFINITY GROUP ก้าวไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีกว่าอย่างไร้ขีดจำกัด